สวัสดีครับทุกคนครับได้เวลาไปเที่ยวกันต่อแล้วนะครับเรายังคงอยู่กันที่มาเลเซียนะฮะเช้านี้เราจะออกเดินทางจากกัวลาลัมเปอร์ไปยังมะละกานะครับแต่ว่ามีวิถีชีวิตอย่างหนึ่งที่ไปทุกที่เนี่ยต้องได้เจอเราถึงจะรู้จักประเทศเขาดีหรือคนประเทศเขาดีนั่นก็คือเรื่องของอาหารการกินนะฮะมื้อเช้าเป็นเรื่องสำคัญไป
อันนี้จะเป็น food court นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราพยายามหามื้อเช้า นะฮะ อยากให้ทุกคนได้ลองเห็นบรรยากาศของการทานอาหารเช้าที่นี่แบบคนท้องที่นะฮะ คือเพื่อนของเราคือคาร์เทอร์เนี่ยพามาให้เห็นบรรยากาศนะครับ ขนมปังสังขยาอันเลื่องชื่อนั่นเองนะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบๆก็เหมือนกับ food court บ้านเราเนาะแต่ว่าเป็นลักษณะของวัฒนธรรมในการกินมื้อเช้าของคนที่นี่นี่เองนะฮะ
ตอนนี้นะฮะก็คือมาถึงมื้อเช้าของเบนแล้วนะครับคาร์เทอร์เขาพามาอย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็น hawker หรือว่าเป็น food court นะเป็น local food court สิ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คืออยากได้เป็นข้าวหน้าเป็ดนะฮะแล้วก็มีหมูแดงกับหมูกรอบมาด้วยนะครับก็เป็นมื้อเช้าสไตล์ คนมาเลเซียนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย แต่ว่าคุณหมอห้ามบ่นเบนนะ คุณหมอห้ามบ่นเบนเด็ดขาดนะครับก็คือชานะฮะhow to call this one again? Teh tarik.
Teh tarik.
Teh tarik ก็คือชานม อันนี้คือของโปรดไปเลย คุณหมออีเดนคลินิก คุณหมอจ๋า คุณหมออย่าเพิ่งบ่นเป็นขอดื่มเลยเถอะเพราะนี่คือของดีของมาเลเซียนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอตัวชิมความอร่อยของมื้อเช้าของนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเบนซ์กับพี่อ้ำแล้วก็คาร์เทอร์นะครับ พวกเราจะไปที่มะละกาแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆที่มะละกากับพื้นที่สวยๆของมะละกามาฝากทุกคนกันนะครับ
Come say hi.
อิ่มแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางไม่นานจริงๆครับ จากที่กัวลาลัมเปอร์นะฮะเราก็มาถึงยังมะละกานะครับ ซึ่งก็จะมีกลิ่นอายนะครับของความเป็นจีนนะฮะแล้วก็ผสมกับ โปรตุเกสนะครับ ซึ่งจะเห็นอยู่ได้ทั่วเมืองเลยทีเดียว ตอนนี้เนี่ยเรามาที่ถนนเส้นหลักนะฮะแล้วก็กำลังเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไปชมเมืองให้ทั่วๆเลยว่ามะละกาเนี่ยเขาสวยขนาดไหน อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ ตึกรามบ้านช่องเนี่ยออกแบบไว้อย่างสวยงาม ดูแล้วคุ้นๆไหมฮะว่าเหมือนที่ไหนเหมือนจังหวัดไหนอ่ะ ใบ้ให้ได้ก็ได้ อยู่ที่ภาคใต้ของประเทศไทย ใช่แล้วครับภูเก็ตของเรานั่นเอง คล้ายกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ Jonker Walk แล้วนะครับที่มะละกานะฮะก็มาถึงที่นี่เรียบร้อย ใช้เวลา ประมาณหนึ่งประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะฮะแต่ว่าถนนที่นี่ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับก็ขับไปอย่างสบายๆนะฮะส่วน Jonker Walk เนี่ยถ้าถามว่ารูปร่างหน้าตาในช่วงกลางวันเนี่ยคล้ายๆประมาณไหนคล้ายๆถนน ตรงเมืองเก่าภูเก็ตอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับซึ่ง Jonker Walk ในช่วงกลางวันเนี่ยนะครับก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนั้น พอตกกลางคืนนะครับตรงนี้จะเป็น walking street จะมี ของกินเอยหรือว่าเป็นคล้ายๆกับถนนคนเดินบ้านเรานั่นแหละนะฮะบรรยากาศสวยงามมากเลยอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันใกล้ตรุษจีนนะครับเขาก็จะตกแต่งบรรยากาศแบบตรุษจีนนะฮะแล้วก็ รูปทรงของแถวนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณนึกออกถ้าเกิดเป็นตรงถนน ตรงเมืองเก่าตรงถลางที่ภูเก็ตอะแบบประมาณนั้นเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปหา ข้าวมันไก่นะฮะเรื่องชื่อของที่นี่แหละนะครับ มากินกันลองชิมดู ก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมนะครับกับข้าวมันไก่ แต่ว่าเขาจะเป็น ไม่ได้เป็นข้าวแบบจานแบบเรานะก็จะเป็นแบบก้อนกลมๆมา นึกถึงข้าวนึ่งบ้านเฮาเลย ปั้นแต่ก้อนกลมๆใช่ไหมพี่อ้ำประมาณนั้นเดี๋ยวพี่อ้ำต้องลองดูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลอง test ดูว่ารสชาติเขาแตกต่างจากเราแค่ไหน อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะครับก็จะเขียนว่า World Heritage City นะครับเป็นเมืองที่เป็นมรดกโลกนะฮะก็เราลองดูแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะเห็นอะไรจากที่นี่บ้างเนาะแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือเมืองนี้มีสีสันที่สวยงามเลยถ้าเกิดใครชอบอะไรที่แบบว่าเป็นจีนๆเนี่ยผมว่าที่เนี่ยเหมาะเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านโดยรวมแล้วกันนะฮะ เอาละตอนนี้มาเดี๋ยวลองชิมกันได้แล้วนะครับสำหรับ Chicken Rice Ball ที่นี่นะฮะอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยเขามันจะหน้าตาไม่เหมือนกับเรานะ Chicken Rice Ball มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันไม่ได้แบบเหมือนกับเป็นข้าวที่เรากินเป็นคำๆนะมันเหมือนกับว่าคล้ายๆกับมันบดนะฮะแล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนๆก็แปลกดีเนาะเขากินแบบนี้เนาะอาจจะง่ายสำหรับเขานะครับแล้วก็ส่วนตัวของไก่เนี่ยก็จะเป็นแบบไก่ต้ม นะไก่ต้ม ถ้าบ้านไหนเป็นเด็กจีนหน่อยก็จะรู้จักไก่ต้มตอนตรุษจีนนั่นแหละก็คือลักษณะก็คล้ายกับข้าวมันไก่บ้านเรานั่นแหละนะฮะแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็จะ แตกต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวลองชิมให้ดูเลยแล้วกันนะ ใช่แหละ ก็คือไก่ต้มตรุษจีน กินกับ น้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันไม่เหมือนน้ำจิ้มของข้าวมันไก่บ้านเรานะมันลักษณะคล้ายมันก็คือน้ำส้มพริกน้ำส้มใส่กับซีอิ๊วหวาน รสชาติโอเคมันไม่ได้แย่แต่ว่าเพียงแค่ของบ้านเราเนี่ยคาร์เทอร์เขาพูดอยู่เสมอว่าของไทยอาหารไทยอร่อยกว่าเบนเป็นคนที่ไม่ถนัดในเรื่องของการโชว์เรื่องของการกินเท่าไหร่นะ ไม่รู้จะบอกไงถ้าเกิดคุณมีโอกาสลองชิมเองแต่ว่าอย่างที่คาร์เทอร์พูดนะว่าอาหารไทยอร่อยกว่า เบนไม่ตัดสินนะเป็นแค่เห็นด้วยกับเขาแค่นั้นเองโอเคไปทานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆนี้ว่ามีอะไรบ้างจ้ะ ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
อร่อยไหม
อร่อยไหม
好吃吗好吃吗อร่อยไหม
อร่อยไหม <laughs>
อร่อย 好อร่อย好吃 is อร่อย好吃吗
อร่อย
โอเค 好吃吗
หอมไหม
好吗ในส่วนของของขายตอนนี้ที่ตอนกลางวันนะฮะก็ลักษณะบางอย่างเนี่ยเท่าที่ดูๆคล้ายๆกับที่ไทยเลยจ้า เหมือนกับไทยเลยเพียงแต่บรรยากาศตอนนี้เนี่ย อารมณ์ประมาณว่า อยู่ที่ถนนถลาง
ก็หาเมียบอยอ่ะ
นะฮะที่ภูเก็ต แต่บรรยากาศคือร้อนกว่า เลยแหละ แล้วก็ถ้าเทียบคล้ายๆใกล้ๆกันถ้าใกล้ๆกับสภาพอากาศบ้านเราก็น่าจะตรงสงขลาตรงถนนนางงามอะไรแถวๆนั้นนะฮะ แต่สวยสวยสวย ก็คือเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่พอหลังโควิดหายไปหรือเบาลงทุกอย่างมันดูโอเคมากขึ้นมันน่าเที่ยวมากขึ้นทุกคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันมากขึ้นมันก็สนุกดีนะครับ ที่นี่เป็นเมือง World Heritage นะฮะก็จะมีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีสีสันสวยงามนะแล้วก็เอาจริงๆแล้วหลายๆอย่างอาจจะใกล้เคียงกับที่เมืองไทยของเราเพราะว่าเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเราใช่ไหมเราจะเคยได้ยินคำหนึ่งคือช่องแคบมะละกาก็อยู่ตรงนี้แหละที่นี่แหละแถวๆนี้แหละนะฮะนี่คือต้นกำเนิดของคำนั้นนะครับตอนนี้เรากำลังพยายามไปหาอะไรที่เย็นๆนะฮะเพื่อที่จะให้มันรู้สึกชื่นใจขึ้นมาสักหน่อย แต่อย่างที่บอกว่าถนนเส้นนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพอตกเย็นปุ๊บเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นถนนคนเดินช่วงนี้ work มากช่วงกลางวัน work มากสำหรับการทำผิวสีแทน
Black Lane
See, they have the chendol as well. Inside is cool. Yeah. And the กางเกงช้างก็มีนะฮะที่นี่ สำหรับการมาที่นี่สิ่งหนึ่งที่ต้องการและโหยหามากที่สุด นั่นก็คืออะไรพี่อ้ำ
เนี่ยกาแฟ
นอกเหนือจากกาแฟก็คือ Air Condition
The most important thing is air
Yes เพราะว่าข้างนอกมันร้อนเหลือเกินนะฮะตอนนี้เรากำลังหาเชนโด เชนโดเป็นอารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆกับน้ำแข็งใสของที่นี่ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าหน้าตาจะแตกต่างแล้วก็รสชาติแตกต่างไหมเนาะ
ผิดแผนนิดหน่อยครับทุกคนครับเชนโดหมดฮะแต่ไม่เป็นไรครับก็คือได้ดื่มกาแฟเย็นชื่นใจนะครับชาร์จแบตกันไปก็ทำให้สดชื่นขึ้นมาได้นะครับพร้อมที่จะออกมาเดินสู้กับอากาศที่ร้อนดีนะฮะที่มะละกากันต่อแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปเดินกันอีกสักเล็กน้อยนะครับเดินดูถนนเส้นนี้กันก่อนที่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะมาเห็นเขาเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นถนนคนเดินแล้วก็ของขายจะเยอะแค่ไหนอย่างไรนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว คลิปหน้าเรามาชมกันต่อนะครับว่าก่อนที่เราจะมาชมที่นี่ว่าเป็นถนนคนเดินแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับยังมีที่ไหนที่น่าเที่ยวแล้วมีที่ไหนที่น่าสนใจที่นี่ที่มะละกาหรือมะละกาอีกบ้างนะฮะที่นี่ประเทศมาเลเซียมีสีสันที่น่าสนใจแล้วก็น่ามาเที่ยวมากๆเอาเป็นว่าติดตามต่อในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ